เครื่องบินยางที่จะแนะนำให้สร้างกันต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องบินยางประเภท โครงไม้บุด้วยกระดาษนะครับ อันนี้เป็นลำตัวซึ่งเป็นโครงไม้ ทั้งหมดที่เป็นชิ้นส่วนที่เกิดจากการนำไม้บาซ่า มาตัดเป็นเส้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ประกอบกันขึ้นจนเป็นโครงสร้างของลำตัวนะครับ อันนี้คือลำตัวเป็นโครงไม้ อันนี้เป็นปีก นะครับ โครงสร้างของปีก โครงสร้างของปีกนี่นะครับ จะเห็นว่ามีริบนะครับ ส่วนที่เป็นริบนะครับ มีสปานะครับ มีชายหน้า แล้วก็ชายหลังปีก อันนี้เป็นโครงสร้างปีกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นโครงสร้างของแผ่นหางระดับนะครับ และ ตัวนี้เป็นโครงสร้างของแผ่นหางดิ่งนะครับ คราวนี้อย่างแผ่นหางระดับเนี่ย อันนี้คือโครงสร้างบุด้วยกระดาษ เมื่อระบุกระดาษแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นว่า มีกระดาษมาปิดอยู่นะครับ กระดาษนี้ก็คือกระดาษพวกกระดาษว่าวหรือกระดาษสานะครับ ต้องมีคุณสมบัติในการเหนียวนะฮะ แล้วก็เบานะฮะ อันนี้ปีกนะครับ เมื่อบุแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นะฮะ ชิ้นส่วนข้างในนี้ก็จะถูกกระดาษหุ้มอยู่ทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือเครื่องบินยางประเภทโครงสร้างไม้บุด้วยกระดาษนะครับ และสำหรับแบบที่เราจะทำเครื่องบินยาง โครงสร้างไม้บุกระดาษนะครับ คราวนี้ จะแนะนำให้ทำเครื่องบินแบบนี้ เครื่องบินที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเครื่องบิน แบบ Piper L4 นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินที่เคยมีประจำการอยู่ในกองทัพอากาศไทย เมื่อหลายสิบปีมาแล้วนะครับ เป็นเครื่องบินที่ใช้เครื่องยนต์ลูกสูบ มีใบพัดเดียวนั่งได้2คนนะครับ ลำตัวส่วนใหญ่ของจริงนั้นจะเป็นอลูมิเนียม เป็นโครงสร้างอลูมิเนียม และก็บุด้วยผ้าใบทั้งลำนะครับ ปัจจุบันนี้ปลดประจำการ แล้วก็เครื่องบินลำนี้ภาพที่ถ่ายมานี้ขณะนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศถนนพหลโยธินนะครับ เราจะนำเครื่องบินลำ ที่เห็นลำดังกล่าวนี้นะครับ มาทำเป็นแบบในการสร้างเครื่องบินยางประเภทโครงไม้ผูกด้วยกระดาษนะครับ เรานำมาออกแบบ ให้เป็นโครงสร้าง ลักษณะอย่างนี้นะครับ เส้นสีดำที่ท่านเห็นอยู่นี้ทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือโครงสร้าง ที่เป็นโครงไม้ เราจะทำไม้บาซ่าเป็นชิ้น เล็กๆนะครับ เป็นเส้นแล้วนำมาต่อกัน ตามแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าก็จะมีในส่วนของเป็นลำตัวนะครับ มีส่วนไม้ตรงส่วนหัวนะครับ มีล้อ มีปีก มีแผ่นหางดิ่ง แล้วก็ชิ้นส่วนที่แผ่นหางระดับ ซึ่งในแบบ จะแยกให้เป็นชิ้นๆ อันนี้คือชิ้นส่วนของลำตัวนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านข้าง ด้านบนและด้านล่างนะครับด้านข้างเราต้องทำ2ชิ้นด้านบนและด้านล่างเราก็จะเอาด้านข้างมาต่อกันแล้วก็ใส่ไม้ค้ำเข้าไปนะครับอันนี้คือชิ้นส่วนของลำตัว ต่อมาครับอันนี้คือชิ้นส่วนของแผ่นหางดิ่งและแผ่นหางระดับนะครับอันนี้คือแผ่นหางระดับ อันนี้คือแผ่นหางดิ่ง นะฮะ ต่อมา อันนี้คือชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนของปีกนะครับ จะเห็นโครงสร้าง นะฮะที่เป็นส่วนของชายหน้าคือด้านบนนี้นะครับชายหน้า ชายหลังข้างล่างนี้นะครับสปานะครับคือเส้นกลางที่พาดอยู่บนปีกนะครับแล้วก็มีรูปแบบของริบ อันนี้รูปแบบริบนะครับปีกมีทั้งปีกซ้ายและปีกขวานะฮะ อีกแผ่นหนึ่งนะครับในแปลน อันนี้จะเป็น รูปแบบในการตัดไม้นะครับซึ่งไม้ที่เราใช้เนี่ยจะมีอยู่3ขนาดด้วยกันขนาดแรกก็คือไม้ขนาด 1.5 มิลลิเมตรนะครับก็จะตัดมาเป็นส่วนของโครงสร้างริบตรงนี้นะครับแล้วก็พวกปลายปีกของปีกหลักนะฮะ ส่วนไม้ขนาด 2.5 มิลลิเมตร ที่ตัดเป็นชิ้นส่วนก็จะเป็นส่วนของปลายปีกนะครับล้อนะครับ ชุดหัวที่เรียกว่า nose block เนี่ยนะฮะแล้วก็จะต้องมีการซอยไม้ออกเพื่อที่จะเป็นไม้ชิ้นไม้เส้นๆขนาด 2.5 คูณ 2.5 มิลลิเมตรเพื่อทำเป็นโครงสร้างลำตัว รวมทั้งชิ้นส่วน spar ที่ได้ให้ดูรูปของปีกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ชิ้นส่วน spar แล้วก็ชายหน้านะฮะชายหน้านี่เป็นไม้3คูณ3คือ3สูง3มิลลิเมตรกว้าง3มิลลิเมตรแล้วก็เป็นเส้นยาวนะครับ ก็คือเราจะทำเครื่องบินแบบนี้กันในวันนี้นะครับวันนี้